คำว่า สัตตมังทิวสัง แปลว่าในวันที่7บทว่า อละสเกนะ ได้แก่ ด้วยพยาธิชื่ออลสากะ คำว่า กาลังกริสติ แปลว่า มีท้องพองตาย คำว่า กาลกัญชิกาเป็นชื่อของอสูรเหล่านั้น ได้ยินว่า อสูรเหล่านั้นมีอัตภาพยาว3 คาวุต มีเนื้อและโลหิตน้อย เช่นกับใบไม้เก่า มีตาออกมาติดอยู่บนหัวเหมือนปู มีปากเท่ารูเข็มติดอยู่บนหัวเช่นกัน ก้มตัวลงใช้ปากนั้นกินอาหาร บทว่า วีระนัตถัมภเก อธิบายว่าในป่าช้านั้น มีเสาปกคลุมด้วยกอหญ้า เพราะฉะนั้นจึงเรียกป่าช้านั้นว่า วีระนัตถัมภกะ คำว่า เตนุปสังกมิ อธิบายว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเช่นนั้น เสด็จไปบิณฑบาตในบ้านนั้นแล้วเสด็จไปสู่วิหาร สุนัขขัตตะได้ออกจากวิหารเข้าไปหานักบวชเปลือยนั้น คำว่า เยนะตุวังแปลว่า ท่านถูกพระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ไว้เพราะเหตุใด อธิบายว่า เพราะเหตุที่ท่านถูกพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ คำว่า มัตตังมัตตัง แปลว่า พอควรแก่ประมาณประมาณ บาลีบางแห่งว่า มันตามันตาก็มี อธิบายว่า ใช้ปัญญาพิจารณาพิจารณา คำว่า ยถาสมนัสสะ ความว่า สุนัขขัตตะได้กล่าวว่า ท่านพึงทำให้คำกล่าวของพระสมณะโคดมผิดไป เมื่อสุนัขขัตตะกล่าวอย่างนี้แล้ว นักบวชเปลือยนอนในบริเวณเตาไฟเหมือนสุนัข ได้ชูศีรษะลืมตามองดู กล่าวว่า พระสมณะโคดมผู้ผูกเวรเป็นศัตรูกับพวกเราได้พูดอะไร นับตั้งแต่พระสมณะโคดมอุบัติขึ้นมา พวกเรากลายสภาพเป็นเหมือนฝูงหิ่งห้อยในยามดวงอาทิตย์อุทัย พระสมณะโคดมพึงกล่าววาจาอย่างนี้กับพวกเราหรือกล่าวอย่างอื่น แต่ย่อมเป็นธรรมดาว่า ถ้อยคำของผู้ที่เป็นศัตรูกันย่อมไม่เป็นจริง ท่านจงไปเสียเถิด เราจักรู้ในเรื่องนี้เอง แล้วนอนต่อไป บทว่า เอกัตทวีหิกายะ ได้แก่ กล่าวนับว่า 1 2 บทว่ายถาตัง อธิบายว่า นับดุจคนบางคนที่ไม่เชื่อพึงนับ และในวันหนึ่ง ได้เข้าไปหา3 ครั้งบอกว่า วันหนึ่งล่วงไปแล้ว2 วันล่วงไปแล้ว คำว่า สัตตมังทิวสัง อธิบายว่า ได้ยินว่า นักบวชเปลือยนั้นได้ฟังคำของสุนัขขัตตะแล้ว ไม่บริโภคอาหารเลยตลอด7 วัน ครั้นถึงวันที่7อุปถากคนหนึ่งของเขาคิดว่า วันนี้เป็นวันที่7ที่สมณะประจำสกุลของพวกเราไม่มา ชรอยว่าจะเกิดความไม่สบาย แล้วให้ปิ้งเนื้อหมู นำอาหารไปกองไว้บนพื้นข้างหน้า นักบวชเปลือยแลดูแล้วคิดว่า ถ้อยคำของพระสมณโคดมจะเป็นจริงหรือเท็จก็ตาม แต่เมื่อเราบริโภคอิ่มหนำแล้ว แม้ว่าเราจะตายก็ถือว่าดี แล้วก็ลุกขึ้นคลานกินอาหารจนอิ่มท้อง ในเวลากลางคืน เขาไม่อาจจะให้อาหารย่อยได้ จึงสิ้นชีวิตด้วยโรคชื่ออลสกะ ถึงแม้เขายังไม่คิดว่าจะบริโภค แม้กระนั้น เขาจะต้องบริโภคในวันนั้น แล้วสิ้นชีวิตด้วยโรคชื่ออลสกะ เพราะพระตถาคตทั้งหลายย่อมไม่มีวาจาเป็นสอง คำว่า วีระนัตถัมภเก อธิบายว่า ได้ยินว่า พวกเดรัจฉีทราบข่าวว่า โกรักขติยะสิ้นชีวิตแล้ว นับวันแล้วกล่าวว่า คำพยากรณ์ของพระสมณะโคดมเกิดเป็นจริงแล้ว บัดนี้พวกเราจะนำศพเขาไปทิ้งในที่อื่น จะข่มพระสมณะโคดมด้วยมุสาวาท ได้พากันไปนำเอาเถาวัลย์มาพันศพ แล้วลากไปพร้อมกับกล่าวว่า ทิ้งศพไว้ตรงนี้ตรงนี้ สถานที่ที่ลากศพไปนั้นเป็นเนินทั้งนั้น พวกเขาจึงลากศพไปสู่ป่าช้าชื่อ วีรณธรรมปกะ ทราบว่าเป็นสุสาน ก็ได้ลากศพต่อไปตั้งใจว่าจะนำไปทิ้งในที่อื่น ทันใดนั้น เถาวัลย์ลากศพขาด พวกเขาไม่อาจให้ศพเคลื่อนไหวได้ จึงพากันหนีไปจากที่นั้น เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ได้ทิ้งไว้ในป่าช้าชื่อ วีรณธรรมปกะ คำว่า เตนุปสังกมิ มีคำอธิบายดังนี้ เพราะเหตุไร โอรสของเจ้าลิจฉวีนามสุนักขัตตะจึงเข้าไปหา ได้ทราบว่า สุนักขัตตะโอรสเจ้าลิจฉวีนั้น คิดว่าคำพูดของพระสมณโคดมย่อมสมจริงแน่นอน ก็ธรรมดาว่าคนตายจะลุกขึ้นพูดกับคนอื่นย่อมไม่มี เอาเถอะเราจะไปถาม ถ้าพระสมณโคดมตรัสบอกก็ดีไป ถ้าไม่บอกไซ เราจะข่มพระสมณโคดมด้วยมุสาวาท สุนักขัตตะเข้าไปเฝ้าเพราะเหตุนี้ บทว่า อาโกเตสิ แปลว่า เคาะ วงเล็บด้วยฝ่ามือ วงเล็บปิด มีคำถามว่า ซากศพของคนที่ตายแล้ว ย่อมไม่สามารถจะลุกขึ้นมาพูดได้ นักบวชเปลือยรูปนั้นได้กล่าวว่า ดูก่อนผู้มีอายุ เรารู้ได้อย่างไร มีคำถามว่า เขาพูดได้ด้วยพุทธานุภาพ ได้ทราบว่าพระผู้มีพระภาคได้นำโกรักขติยะจากกำเนิดอสูรให้เข้าสิงในซากศพแล้วให้พูด อีกในหนึ่ง พระองค์ได้ทรงให้ซากศพนั้นพูด เพราะวิสัยพระพุทธเจ้าเป็นอจินไตย วงเล็บ คนอื่นไม่ควรคิด วงเล็บปิด คำว่า ตเถวตังวิปากัง ได้แก่ ผลของคำพูดนั้นเกิดแล้วอย่างนั้นทีเดียว ศัพท์ว่า วิปากังนั้น จัดเป็นลิงคะวิปลาส ความหมายที่ถูกต้องก็คือ ตเถวะโสวิปาโก ส่วนอาจารย์บางพวกกล่าวว่า วิปักกังก็มี เนื้อความคือเกิดแล้ว ถึงคราวนี้ควรจะได้ประมวลปาฏิหาริย์มา ก็เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นปาฏิหาริย์5อย่าง คือพระดำรัสว่านักบวชเปลือยนั้นจะตายในวันที่7 เขาก็ตายตามพระดำรัสนั้น นี้เป็นปาฏิหาริย์ข้อที่1 พระดำรัสว่าเขาจะตายด้วยโรคอลสกะ เขาก็ตายด้วยโรคอลสกะจริง นี้เป็นปาฏิหาริย์ข้อที่2 พระดำรัสว่านักบวชเปลือยนั้นจะเกิดในภพอสูร ชื่อว่ากาลกัญชิกา เขาก็เกิดในภพอสูรจริง นี้เป็นปาฏิหาริย์ข้อที่3 พระดำรัสว่าพวกเดรัจฉีจักทิ้งซากศพไว้ในป่าช้า วิระนัตถัมภกะ เขาก็ถูกทิ้งในป่าช้านั้นจริง นี้เป็นปาฏิหาริย์ข้อที่4 พระดำรัสว่า เขาจักมาจากที่ตนเกิดแล้ว กล่าวกับสุนักขัตตะโอรสเจ้าลิจฉวี เขาก็กล่าวจริง นี้เป็นปาฏิหาริย์ข้อที่5บทว่า กลาระมัชโก คือนักบวชเปลือย ผู้มีฟันและหนวดงอกออกมา หรือคำว่า กลาระมัชโกนี้เป็นชื่อของนักบวชเปลือยผู้นั้นเท่านั้น บทว่า ลาภัคคะปะตะโต คือพูดถึงความเลิศด้วยลาภ อธิบายว่า ผู้ประสบลาภที่ดีเลิศ บทว่า ยสคัปปโต คือประสบความเลิศด้วยยศ คือมีบริวารอย่างยอดเยี่ยม บทว่า วัตตปทานิ คือข้อปฏิบัติทั้งหมด หรือข้อปฏิบัติบางส่วน บทว่า สมัตตานิ ได้แก่ถือเอา บทว่า สมาธินานิ เป็นไวยพจน์ของบทว่า สมัตตานินั่นแหละ คำว่า ปุรัตถิเมนะเวลาลึ ได้ก็ในทิศบุรพาใกล้กรุงเวสาลี บทว่า เจติยัง คือเป็นเจดีย์สถานของยักษ์ ทุกๆบทก็มีนัยยะเช่นนี้ คำว่า เยนะอเจโล มีอธิบายว่า สุนักขัตตะโอรสเจ้าลิจฉวี ก็ทำวัดพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ได้ไปทางทิศที่อเจลกปริพาชกชื่อว่า การะมัชกะอยู่ บทว่า ปัญหังปุจฉิ คือถามปัญหาที่ประกอบด้วยไตรลักษณ์อย่างลึกซึ้ง บทว่า ณสัมปายาสิ อธิบายว่า กลาระมัชกะปริพาชกไม่ได้ดำเนินไปด้วยญาณคติที่ถูกทาง เขาตอบผิดพลาดในแต่ละปัญหานั้นๆ เหมือนคนตาบอดเดินลื่นล้มในที่ขรุขระ เขามองไม่เห็นเงื่อนปลายของปัญหา อีกอย่างหนึ่ง บทว่า ณสัมปายาสิ ความว่า ไม่ให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา คือไม่สามารถจะให้ปัญญาเกิดขึ้นกล่าวตอบได้ กลาระมัชกะปริพาชกเมื่อไม่สามารถจะตอบ ก็ได้ยืนกรอกลูกตาไปมา พูดว่า ท่านอยู่ในสำนักของผู้ที่ไม่ได้รับการศึกษาบวชในที่ไม่ใช่โอกาส เที่ยวถามปัญหาทั่วไป จงหลีกไป อย่ามายืนในสถานที่นี้ คำว่า โกปัญจะ โทสัญจะ อปัจจยัญจะ ปาตวากาสิ มีอธิบายดังนี้ กลาระมัชกะปริพาชก ได้แสดงความโกรธ คืออาการกำเริบ โทสะ มีอาการประทุษร้าย และความไม่แช่มชื่น คือโทมนัส อันเป็นอาการแห่งความไม่ยินดี บทว่า อาสาที่ยิมหเส ได้แก่ ได้รุกราน คือเบียดเบียน คำว่า มาวตะอโหสิ แปลว่า โอข้อนั้นไม่พึงมีแก่เรา บาลีว่า มังวตะโนอโหสิ ดังนี้ก็มี บรรดาบทเหล่านั้น บทว่ามังเป็นทุติยาวิภัตติ ใช้ในอัตถฉัตถีวิภัตติ ความว่า ข้อนั้นได้มีแก่เราแล้วหนอ ก็แล สุนัขขัตตะ ครั้นคิดอย่างนั้นแล้ว จึงนั่งกระโยงขอขมากลาระมัชกะปริพาชกนั้นว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอท่านโปรดอดโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด แม้ปริพาชกนั้นก็กล่าวว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านจักไม่ถามปัญหาอื่นใด สุนัขขัตตะโอรสเจ้าลิชวีกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอรับรองว่าจะไม่ถามปัญหาอีก ปริพาชกนั้นกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านจงไป เราอดโทษให้ท่าน แล้วสั่งสุนัขขัตตะโอรสเจ้าลิชวีกลับไป บทว่า ปริหิโต แปลว่านุ่งห่ม คือกลับนุ่งห่มผ้า บทว่า สานุจริโก ความว่า ภริยาท่านเรียกอนุจาริกา บุคคลผู้มีภริยาท่านเรียกสานุจริกะ อธิบายว่า อเจลกชื่อกลาระมัชกะ ละการประพฤติพรหมจรรย์นั้นๆแล้วมีภรรยา บทว่า โอทนะกุมมาสัง ได้แก่ กินข้าวบ้าง กินขนมบ้าง ยิ่งกว่าที่ดื่มสุราและกินเนื้อสัตว์ บทว่า ยัสสานิหโน ความว่า เขาประสบความเลิศด้วยลาภ ความเลิศด้วยยศอันใด ที่เสื่อมจากลาภและยศอันนั้น อิทธิปาฏิหาริย์ที่สูงยิ่งกว่าปกติธรรมดาของมนุษย์ชื่อว่า เป็นคุณที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้ว เพราะเหตุนั้น ในข้อนี้พึงทราบปาฏิหาริย์7อย่าง คือการก้าวพระบาทไปได้7 ก้าว บทว่า ปาติกะปุตโต คือเป็นบุตรของพราหมณ์ชื่อปาติกะ บทว่า ญาณวาเทนะ คือกับญาณวาทะ บทว่า อุปัฏฐปถัง ความว่า ถ้าในระหว่างพวกเราพึงมี วงเล็บหนทางไกลวงเล็บปิด1 โยชน์ พระสมณโคดมพึงเสด็จไปกึ่งหนทาง เราก็พึงไปในกึ่งหนทางในหนทางมีกึ่งหนทางเป็นต้นก็นัยยะนี้ บุคคลผู้เดินไปได้1 ก้าวจักชนะ ผู้ไม่ได้ดำเนินไปจักแพ้ บทว่า เตตัถะ ความว่า ในที่พบกันนั้นเราทั้งสอง วงเล็บ พึงกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ที่ยิ่งกว่าปกติธรรมดาของมนุษย์วงเล็บปิด บทว่า ตัตถิคุณัง ตัตถิคุณานัง ความว่า เราจะกระทำให้มากกว่านั้นเป็นทวีคูณทวีคูณ อเจลกชื่อปาติกบุตรแม้ทราบความที่ตนไม่สามารถทำปาฏิหาริย์แข่งกับพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ก็ทราบว่า ผู้ที่เริ่มทำปาฏิหาริย์แข่งกับบุรุษชั้นเยี่ยม แม้ไม่สามารถเอาชนะได้ ก็ได้รับคำสรรเสริญแล้วจึงกล่าวอย่างนี้ แม้ชาวพระนครฟังคำนั้นแล้วก็พากันคิดว่า ธรรมดาคนที่ไม่สามารถย่อมไม่ประกาศอย่างนี้ อเจลกปาติกบุตรแม้นี้จักเป็นพระอรหันต์แน่แท้ จึงได้พากันทำสักการะเป็นอันมากแก่เขา คำว่า เยนาหันเตนุปสังกมิ ความว่า ได้ยินว่าสุนักขัตตะได้สดับว่า อเจลกปาติกบุตรย่อมกล่าวอย่างนี้ ทีนั้น อเจลกชื่อว่าปาติกบุตรได้เกิดความคิดอย่างนี้เพราะมีอัธยาศัยชั่ว เพราะมีความคิดเห็นทราม สุนักขัตตะ ทำวัดพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าพระคันธกุฎีจึงไปสำนัก อเจลกชื่อปาติกบุตร แล้วถามว่า ได้ยินว่าท่านกล่าวคำเช่นนี้หรือ เขาตอบว่าใช่เรากล่าว สุนักขัตตะกล่าวว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านอย่าคิดอย่ากลัวเลยท่านเป็นผู้ที่คุ้นเคย จงพูดอย่างนี้ร่ำไป ข้าพเจ้าเป็นอุปถาของพระสมณโคดม ย่อมทราบวิสัยของพระองค์ พระสมณโคดม จักไม่สามารถทำปาฏิหาริย์กับท่านได้ เราจักบอกแก่พระสมณโคดมให้เกิดความกลัว จักพาพระองค์ไปที่อื่นท่านอย่ากลัวไปเลย ได้ปลอบโยนอเจลกปาฏิกบุตรจนเบาใจ ไปสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า เยนาหัง เตนุปสังกมิ ในคำว่า ตังวาจังเป็นต้นนั้น ความว่า อเจลกปาฏิกบุตร เมื่อกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเลย ได้เที่ยวพูดว่า ข้าพเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า ได้กล่าวถ้อยคำไม่จริงเลย ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเลย ชื่อว่าละวาจานั้น อเจลกชื่อว่าปาฏิกบุตร นั่งคิดในที่ลับตาคน คิดว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเลยตลอดกาลนั้น ได้เที่ยวพูดว่า ข้าพเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า จำเดิมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ชื่อว่าละความคิดนั้น ปาฏิกบุตร เมื่อละความคิดว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่ได้ยึดถือทิฏฐิชั่ว ว่าข้าพเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า เที่ยวไปตลอดกาลเท่านี้ ข้าพเจ้าละทิฏฐินี้จำเดิมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ชื่อว่าสละทิฏฐินั้น แต่ปาฏิกบุตรไม่ทำอย่างนี้ ท่านจึงกล่าวว่า ไม่ละวาจานั้น ไม่ละความคิดนั้น ไม่สละทิฏฐินั้น บทว่า วิปเตยะ คือศีรษะของเขา พึงหลุดจากคอ เหมือนผลตาลสุกหลุดจากขั้ว หรือพึงแตกเจ็ดเสี่ยง